ตำบลตาเนาะแมเราะ เป็นหนึ่งในห้าตำบลของอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอประมาณ เจ็ด กิโลเมตร อยู่ห่างจากจังหวัดยะลาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองเป็น เก้า หมู่บ้าน ตำบลตาเนาะแมเราะ มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่เป็นอัตลักษณ์ มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ คือ อุโมงค์ปิยมิตร รวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามทางธรรมชาติ ได้แก่ บ่อน้ำร้อน สวนไม้ดอกเมืองหนาว รวมทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่น เฉาก๊วยโบราณ ส้มโชกุน ทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ ไก่เบตง ปลานิลสายน้ำไหล ตำบลตาเนาะแมเราะ มีการนำข้อมูลสารสนเทศของชุมชน ได้แก่ ข้อมูลจปท ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลอื่นๆ มาใช้ในการพัฒนา เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ชุมชนมีการบริหารจัดการตนเอง และสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง โดยการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น คณะทำงานสารสนเทศตำบลเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลตาเนาะแมเราะ มีการจัดเวทีสร้างความรู้ ความเข้าใจ และเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยการถ่ายทอดการใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ การจัดทำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ จี ไอ เอส ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วย ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานภาคี และผู้แทนในตำบล โดยมุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมาย สามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่สำคัญของหมู่บ้านโดยโปรแกรม ซี ไอ เอ มีการวาดขอบเขตแผนที่หมู่บ้าน และปักหมุด วางไอคอน สัญลักษณ์ปัญหาของทุกหมู่บ้านบนแผนที่ตำบล ในระบบ Google Map และนำผลการวิเคราะห์ข้อมูล และปัญหาความต้องการจากเวทีประชาคมไปใช้ในการแก้ไขปัญหา โดยบรรจุในแผนพัฒนาหมู่บ้าน ตำบล นำเสนอปัญหา เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ในเรื่องการประชาสัมพันธ์ มีการเผยแพร่ข้อมูลทั้งในระบบออนไลน์และออฟไลน์ ได้แก่ การประชาสัมพันธ์ ณ ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศตำบล ทาง เฟซบุ๊ก ทาง Google Map เว็บไซต์ของตำบล ของอำเภอ และจังหวัด ทางกลุ่มไลน์ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และช่องทางอื่นๆ เช่น ในเวทีประชาคม การประชุม เสียงตามสาย
สวัสดีครับ ผมนายอภัยชาญรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะนองไปรอดเรื่องเกี่ยวกับจปทนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้นำเรื่องต่างๆ ปัญหาต่างๆ ในเรื่องของจปทนะครับ มาเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่น หรือเรื่องของการจัดทำแผนนะครับ เพราะเราจะได้รู้ว่า คนครับในชุมชนครอบครัวนะครับในชุมชนของตำบลตาเนาะแมเราะแต่ละครอบครัวเป็นเช่นไรนี่ทางท้องถิ่นนะครับก็ได้ดำเนินการร่วมกับทางอาสาหรือทางพชเนี่ยครับเรื่องการทำจปทนะครับตลอดมาโดยเฉพาะการเสนอแผนที่จะมาเป็นแผนพัฒนาของท้องถิ่นทางท้องถิ่นก็ได้พิจารณาครับได้ดูได้ดูอยู่นะครับตามหลักเกณฑ์ของจปทว่ามีพี่น้องในกลุ่มใดนะครับในหมู่บ้านใดที่ยังไม่ผ่านหลักเกณฑ์ที่สมควรตามหลักการนะครับของจปทนั้นก็จะมีโครงการต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำเสนอให้กับกลุ่มชุมชนและกลุ่มหมู่บ้านให้จัดตั้งกลุ่มอาชีพในการประกอบอาชีพเสริมเวลาจัดทำแผนประชาคมก็จะมีการชี้ช่องทางแนวทางนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับของกลุ่มเรื่องของสภาเยาวชนนะครับกลุ่มเยาวชนนะครับอันนี้ทางเราก็ได้เล็งเห็นความสำคัญมาตลอดนะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรมอยู่แล้วนะครับในหลายๆโรงเรียนนะครับโดยทางอบตนี่แหละอุดหนุนงบประมาณให้กับโรงเรียนนะครับทางอบตมองเห็นถึงความสำคัญนะครับของเด็กและเยาวชนนะครับก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเด็ก นะครับท้องก่อนวัยยาเสพติดที่มันมีเข้ามา ส่วนเกี่ยวข้องในกลุ่มของเด็กเยาวชนนะครับและกลุ่มวัยรุ่นนะครับอันนี้ก็คือปัญหาหลักนะครับปัญหาใหญ่นะครับที่ต้องร่วมกันแก้ไขนะครับทั้งทุกภาคส่วนทุกฝ่ายนะครับก็มีการดำเนินการมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องของการศึกษาของเด็กนะครับที่จะต่อยอดนะครับมาเรียนรู้นะครับเรื่องของการทำการเกษตร เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตตรงนี้ครับ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จของการแก้ไขปัญหาของชุมชน เกิดจากความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ภาคีการพัฒนา และประชาชน เห็นความสำคัญของการจัดทำสารสนเทศตำบล เพื่อไปใช้ประโยชน์ร่วมกัน และการนำสารสนเทศมาให้บริการแก่ประชาชน และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์